พระนะครับไม่เคยพลาดนะเข้ามาแล้วพี่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย <coughs> นอยเข้าไปแล้วเรียบร้อยจ้ะ เลขห้าหนึ่งครับเป็นเลข วันลอยกระทงครับเป็นเลขห้าหนึ่งแล้ววันนี้แบ่งปันนอยให้ด้วยนะครับยินดีด้วย สำหรับคนที่ซื้อนอย ยำของเราแซ่บมากเลย <coughs> พี่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอคนละหนึ่งแชร์นะเปิดการมองเห็นเพจกดหนึ่งพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาใครแชร์ไม่ได้กดหนึ่งพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาครับออกแต่ตัวเดิมๆ แชร์มาพี่สวัสดีสามร้อยห้าสิบเก้าคนแล้วสวัสดีจ้ะ แชร์มาเร็วแชร์มาพี่สวัสดี พิมพ์คำว่าสุดปังมาก่อนอย่าเพิ่งวันนี้รวยจ้ะ พิมพ์คำว่าสุดปังมาก่อนครับพี่สี่ร้อยคนดูแล้วป้าดคนเบื้องหลาย คนขึ้นไวมากเดี๋ยววันนี้จะปล่อยรัฐบาลด้วยนะ <coughs> พิมพ์คำว่าสุดปังมาใคร แชร์ไม่ได้ก็แชร์กดหนึ่งพิมพ์ว่าสุดปังหนีเห็นไหมฮานอยล่างนะน้องนอยล่างออกห้าหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับ บอกแล้วว่ามันเป็นเลขเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเลขวันลอยกระทงนะครับ นี่ครับ หนึ่งห้า แล้วรอบแรกก็เข้าไปแล้วนะรูดเก้าเข้าสองรอบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ ให้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ หนึ่งห้า เข้านอยไปแล้วจ้ะ ลุ้นบนเอา อ่ะพี่เข้ามาแล้วแชร์ด้วย ทุกวันนะครับรอบที่แล้วใครได้เลข ใครได้เลขรทบก็ยินดีด้วยนะเน้นๆเลย ให้ดูเน้นๆเลยนะหกสองนะครับแล้วก็เลขแซบสี่ตัวก็หกสองนะครับถึงแม้ว่าในชุดจะให้สี่กับแปดนะครับถึงมันจะออกตัวเดิมแต่เราก็ปังนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าถ้า ปู่มาที่มาส่งที่บ้านเมื่อไหร่นะจะออกเลขรทบนะครับแล้วก็ หลายคนก็ถามว่าเลขรทบคืออะไร ก็ส่องให้ดูเต็มๆเลยนะครับสำหรับเลขหกสองแล้วก็สองหกยินดีด้วยสำหรับรอบที่แล้วใครใครไม่ดูไลฟ์สดพี่ก็อด แต่ใครไม่ดูไลฟ์สดก็ได้นะครับเพราะว่า มันอยู่ในชุดแซบสี่ตัวนะ ตอนนี้ก็แชร์ให้ด้วยนะพี่ <coughs> เอาเราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่ใครสั่งธูปนะผมจะส่งให้ พรุ่งนี้ผมจะไปส่งธูปให้นะครับ ตอนแรกว่าจะไปบ้านวันนี้ ขี้คร้านขับรถ เมื่อย ปวดขา แล้วก็ใครไปลอยกระทงนะครับก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับก็ลอยกระทงปีนี้นะครับก็ขอ อย่างที่คำอวยพรที่ผมให้พี่ไปนะคิดเองนะครับเออคำอวยพรนั้นคิดเองนะก็คือ เดี๋ยวดูก่อนนะจำไม่ได้คิดเองแล้วก็หลายคนก็แชร์ไปขอบคุณคนที่แชร์ไปด้วยนะครับก็ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับถ้าใครจะไปลอยหรือว่าจะลอยออนไลน์ก็ได้นะครับลูกขอตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาแม่น้ำคงคาลูกขอลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยเสนียดจันไรลอย ลอยสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลให้ลอยไปกับสายน้ำนี้พร้อมกับกระทงใบนี้ตั้งแต่นี้วินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีด้วยเธอสาธุสาธุสาธุพี่จะไปลอยพี่ก็เอาคำของผมไปใช้ได้ อันนี้ผม ผมคิดเองนะครับแล้วผมก็เอาไปโพสต์เพราะว่า น่าจะมีผู้เฒ่า <laughs> น่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพวกแบบว่ายังอินกับเทศกาลลอยกระทงก็จะไปลอยก็ใครจะไปลอยไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไรก็เอาอันนี้ไปใช้ได้นะครับผมคิดเองตอนอันนี้คือผมคิดเองเลย แต่ว่าผมลอยแล้ว ผมลอยในเว็บเอ็มไทยลอยแล้วเรียบร้อยมีเลขตึงมีเลข เขาเรียกจังไหนวะ มันมีเลขมงคลให้ด้วยนะครับเออลอยเอ็มไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียวเลขนั้นมาซื้อ ลอยแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เมื่อเช้านี้ ลอยใน ใครบอกว่าแม่ก็ไม่อินเหมือนกันแม่อินเมื่อไหร่จะได้ถูกเลขจะถูกหวยก็ ไม่ต้องไปลอยนะครับ ลอยลอยออนไลน์ก็ได้แต่ปีนี้น่าจะเงียบดูแล้วน่าจะไม่คึกคืน เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบ ไว้อะไรนะครับ บางพื้นที่ก็เห็นดราม่ากันนะไม่ให้มีเทศกาลจัดงานอะอะไรใช่ไหมผมก็ ที่ที่ดูข่าวมานะ นี่ครับใครยังไม่ลอยนะครับก็ พี่เข้าไปลอยในนี้ได้ ไปลอยในออนไลน์ตรงนี้ ไม่ไปครับผมไม่เคยอินกับเทศกาลลอยกระทงเลย ไปแล้วก็ไปเป็นเขาเรียกนะไปเป็นมลพิษทางน้ำนะลอย ลอยแบบเนี่ยพี่เข้าไปลอยในในนี้นะในเว็บเอ็มไทยเนี่ยใครบอกพี่เอ้ยแม่ก็ไม่อินเหมือนกันพี่ก็ไม่อินเหมือนกันพี่ก็เข้าไปเลือกในกระทงเนี่ยเออกระทงออนไลน์เห็นไหมแล้วพี่ก็กดตรงนี้ ผมลอยไปแล้วเรียบร้อยก็จะมี จะมีให้พี่ๆแม่ๆเลือกนะว่าพี่จะสร้างกระทงแบบไหนนะครับเออ เราก็จะสร้าง ทำไมชอบไปกดอันนั้น เนี่ยกดเข้าไปนะสร้างกระทงเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดตรงนี้นะครับแล้ว ก็สร้างตรงนี้แล้วมีกระทงให้เลือกหลายสี่ห้าอันเนี่ยสองสี่หกอันผมเลือกกระทงหวยเนี่ยเออไม่ใช่กระทงหวยมันเป็นกระทงธูปโชคดีนะมันมีหลายกระทงแล้วเสร็จแล้วก็ให้เลือกสถานที่ผมก็เลือก ลอยที่ลานพญาศรีสัตตะแล้วก็ใส่คำอธิษฐานไปแล้วก็ลอยจบ ไม่ต้องไปเป็นมลพิษทางน้ำอยู่นะไม่เคยอินเลยผม มัน เฉยๆเทศกาลลอยกระทงนะ เราสนใจเทศกาล วันนี้เราจะต้องถูกเลขวันนี้เลขจะออกอะไรวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นี่เราสนใจตรงนี้มากกว่านะครับ เออไม่ไม่ไม่อินเลยกับเทศกาลเพราะว่าไปไปลอยก็ไปเป็นมลพิษทางน้ำเห็นไหม เวลาตื่นเวลาคนเก็บขยะโอ้โหเป็นกองแบบเป็นมลพิษทางน้ำ ลอยออนไลน์แหละ ไม่เป็นมลพิษอ่ะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูพี่สวัสดีเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ <coughs> ธูปยังมีนะจ๊ะ แต่ว่า เหลืออยู่กี่เซตแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะธูปปู่นะพี่พรุ่งนี้ส่งไม่ต้องพูดกันเยอะพรุ่งนี้ส่งครับจะเอา F เลยรหัสทอทงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีรหัสทอทงเจ็ด <coughs> หมดแล้วหมดเลยนะพี่นี่อันนี้เอาออกมาให้หมดแล้วจริงๆวันนั้นเหลือสามสิบแปดออเดอร์ใช่ไหมแล้ววันแล้วใส่ไปเพิ่มนะครับตอนนี้นะธูปจะเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดเซตสุดท้ายไม่มีแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าพี่จะเอานะพรุ่งนี้ผมส่ง พรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมเออส่งพี่ รหัสทอทงเจ็ดสามสิบแท่งเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดเซตสุดท้ายพี่ ไม่มีแล้วนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยครับพี่เออหมดแล้วหมดเลยจ้ะ จะเอาก็ F เลย เหลือยี่สิบเจ็ดเซตสุดท้ายแต่ถ้าธูปปู่ศิลาได้ยี่สิบห้าแท่ง รหัสทอทงเก้า วันนี้จะปล่อยรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะ ก็ <coughs> จะบอกนะครับรัฐบาลเมื่อเช้า ใช่ไหมเออเมื่อเช้าให้ไปนะก็คือรอบนี้ ให้ก่อนให้ให้โค้งแรกนะก็คือเลข ให้โค้งแรกนะพี่ก็คือ ผมให้พี่โค้งแรกนะครับก็คือเลข สามเออ ผมให้พี่โค้งแรกนะคือเลขสามนะครับสำหรับรัฐบาลเพราะว่า ทำไมถึงให้เลขสามผมจะบอกพี่แบบนี้นะทำไมผมถึงให้เลขสามเพราะว่าหนึ่งหนึ่งกันไม่ใช่ครับขออภัย หนึ่งธันวานะครับ เลขสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรไหนมีใครอยู่กำแพงเพชรไหม มีใครอยู่กำแพงเพชรไหมครับเลขสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชร เลขจะไปสัญจรที่ภาค ภาคเขาเรียก บางคนเขาก็เรียกว่าภาคเหนือตอนล่างใช่ไหมบางคนก็เรียกภาคกลางแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง ใครอยู่กำแพงเพชรนะยินดีด้วย <laughs> หวยไปสัญจรบ้านท่านวันที่หนึ่ง ธันวานะครับเลขสัญจรกำแพงเพชรแล้วตอนนี้รัฐบาลอย่างที่ผมบอกพี่นะมันไม่มันมันจะไหลหกไหลเจ็ดไหลแปดไหลเก้าวนอยู่แค่นี้รอบรอบนี้นะครับคิดว่าเลขน่าจะเปลี่ยนเพราะว่า เก้ามันไหลมาสองรอบแล้วมันออกเก้าหกแล้วก็เก้าแปดรอบนี้นะเก้าก้ำกึ่งที่มันจะมาหรือไม่มาก็ได้เลขออกวันอาทิตย์คิดว่ารอบเนี้ย สามน่าจะมาสำหรับรัฐบาลไทย เพราะว่ารัฐ รัฐบาลที่ไปสัญจรที่กำแพงเพชรออกวันจันทร์กำลังวันมีเก้ามีสามแล้วก็มีเจ็ด เลขสัญจรที่จังหวัดตราดเขาทิ้งเลขไว้ที่สามห้าหกกับสามหนึ่ง มันจะมีความสอดทำไมถึงพูดให้ฟังมันจะมีความสอดคล้องกันพี่ไอ้เลข ตราดเนี่ย เออไอ้เลขสัญจรตราดเนี่ยครับมันจะมีความสอดคล้องกันมันจะต้องไหลขึ้นไปที่กำแพงเพชรแล้วถ้าดูปีที่แล้วมันสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่รอบนั้นออกแปดสี่สามหกหนึ่ง เห็นไหมมันมีทั้งสี่สามมันมีทั้งสามหนึ่งผมว่ารอบนี้เลขรัฐบาลก่อนสัญจรเนี่ยมีสามแน่นอน เออใครอยู่กำแพงเพชรนะพี่ไปดูข้อมูลไว้เลย เพราะว่าบางทีน่ะเลขสัญจรกำแพงเพชรจะมาออกวัน เนี่ยจะมาออกรอบเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย อ่ะให้ไปเลยไม่ต้องรอนาน ให้สี่คู่โค้งแรกแล้วก็ไปรอมามืด สามครับรอบนี้ขนมไทยฟันสามไม่ต้องมานั่งลีลาลีแหลดกดลิงก์กดนั่นเอออยู่กำแพงเพชรนะแต่ผมไม่รู้ว่าสัญจรที่อำเภอไหนนะครับตำบลไหนนี่อ่ะขนมไทยนะสิบหกพฤศจิกานะครับฟันไปที่เลขสามนะโค้งแรกสามสองสามสี่สามหกแล้วก็สามแปด เออ อ่ะแคปไว้เลยพี่เดี๋ยวจะให้นี่แล้ว เลิศมากจุดได้สี่สาม ผมคิดว่าต้องมีสามเออตอนแรกนะผมจะเอาห้า มีคนฟันห้าแล้ว <laughs> ถ้าสมมติว่าห้าไม่มาเราก็ได้จะได้ไม่ตุยเพราะว่าผมเคยฟันสอง ผมเคยฟันสองพร้อมกับเพื่อนแล้วสองก็ว่ามารอบนั้นเพราะฉะนั้น ผมว่ามีสามแน่นอนผมดูจากเลขแล้วเพราะว่า ผมสังเกตอะรัฐบาลอะมันออกเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมครับเลขรัฐบาลอะมันออกวันเสาร์กำลังวันมันมีหนึ่งมีห้ามีแปดแล้ววันที่สิบหกอะมันออกวันอาทิตย์กำลังวันมันมีหนึ่งมีสี่มีแปดเห็นไหมมันจะเอาเลขกำลังวันของรอบรอบรอบหน้าน่ะมาออก อืมอย่างวันที่สิบหกเนี่ย มันจะต้องติดเลขกำลังวันมาตัวหนึ่งผมมั่นใจเลขกำลังวันของวันจันทร์จะมีเก้ามีสามมีเจ็ดเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี้ยสามเก้าเจ็ดเนี่ยจะต้องมาออกเลข จะมาในเลขกำลังวันของวันที่จะออกในวันที่สิบหกเนี่ยเลขกำลังวันของวันจันทร์เนี่ยจะต้องมาตัวนึงแล้วผมวิเคราะห์แล้วเป็นสามแน่นอนสามมา สามมาแน่นอนเลขน่าจะเปลี่ยน เพราะว่าสัญจร มันทิ้งเลขไว้สามห้าหกสาม สามห้าหกสามหนึ่งเออสามห้าหกสามหนึ่งปีที่แล้วมันออกแปดสี่สามหกหนึ่ง รัฐบาลอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะผมจะโพสต์ให้แต่วันนี้ให้ในไลฟ์ก่อน สามนะครับ สามสองสามสี่สามหกแล้วก็สามแปด คัดไหมพี่สี่คู่พอ ส่วนสามตัวผมรอรอผมก่อนมีความสุขนะขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันขอให้ปู่ย่า ขอให้แม่ย่าการยาวดีเทวีขอให้องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่พญานาคานาคราช ได้ <coughs> ให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภนะครับเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีชัยนะครับ วันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ